คุณรู้ไหมว่าประเทศญี่ปุ่นที่เรามองว่าเป็นชาติทันสมัย มีระเบียบ และแข็งแกร่งเคยเป็นประเทศที่ กลัวโลกภายนอก มากที่สุดประเทศหนึ่งการตัดสินใจในอดีตเพียงไม่กี่ครั้ง เปลี่ยนชะตาของญี่ปุ่นไปตลอดกาลวันนี้ เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูว่า ญี่ปุ่นเดินทางจากประเทศปิดมาจนถึงการเป็นชาติระดับโลกได้อย่างไร ข้อ หนึ่ง ญี่ปุ่นเลือกปิดประเทศ เพื่อรักษาชาติให้รอดก่อนที่ญี่ปุ่นจะกลายเป็นประเทศทันสมัยญี่ปุ่น เคยอยู่ในช่วงที่เปราะบางมากที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ปลายศตวรรษที่ สิบหก ญี่ปุ่นเพิ่งผ่านสงครามกลางเมือง ยาวนานผู้คนตายจำนวนมาก เมืองถูกทำลายอำนาจ เพิ่งถูกรวมศูนย์ได้สำเร็จ ภายใต้โชกุนโทคุงาวะในเวลาเดียวกัน โลกกำลังเปลี่ยนชาติตะวันตกเริ่มเดินเรือข้ามทวีปพร้อมอาวุธ ปืนใหญ่ ศาสนาและการค้าตอนแรก ญี่ปุ่นเปิดรับ เพราะต้องการเทคโนโลยีและอาวุธ แต่ไม่นานก็เริ่มเห็นสิ่งที่น่ากลัวมิชชันนารี มีอิทธิพลคนบางกลุ่มเปลี่ยนศาสนาขุนนางบางคน เริ่มพึ่งอำนาจต่างชาติโชกุนมองว่า หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ ญี่ปุ่นอาจแตกจากภายใน ก่อนจะถูกยึดจากภายนอกการตัดสินใจ ปิดประเทศจึงไม่ใช่เพราะเกลียดโลก แต่เพราะต้องการควบคุมชะตาของตัวเองญี่ปุ่น เลือกหยุดโลกภายนอก เพื่อรักษาอธิปไตยไว้ก่อน แม้ต้องแลกกับการตัดขาดทุกอย่าง ข้อ สอง ความสงบที่แลกมาด้วยการหยุดพัฒนาหลังปิดประเทศญี่ปุ่น เข้าสู่ยุคที่สงบที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่มีสงครามใหญ่ ไม่มีการรุกรานจากภายนอกบ้านเมืองมั่นคงต่อเนื่องกว่า สองร้อย ปี ซามูไร ซึ่งเคยเป็นนักรบกลายเป็นข้าราชการ ยังมีศักดิ์ศรีและเงินเดือน แต่ไม่มีสนามรบระบบชนชั้นถูกตรึงตายชาวนา พ่อค้า ช่างฝีมือแทบไม่มีโอกาสเปลี่ยนสถานะในขณะที่โลกภายนอกเข้าสู่ยุคเครื่องจักรญี่ปุ่น ยังใช้ระบบเศรษฐกิจแบบเดิม พ่อค้าเริ่มร่ำรวย แต่ไม่มีอำนาจซามูไรมีอำนาจ แต่เริ่มขาดรายได้ความไม่สมดุลค่อย สะสมโดยไม่มีใครแก้ไขญี่ปุ่นสงบจริง แต่เป็นความสงบที่แลกมาด้วยการหยุดเรียนรู้และหยุดพัฒนา ข้อ สาม วันที่ญี่ปุ่นรู้ว่าตัวเองล้าหลังเกินไปปี คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เรือรบสีดำของสหรัฐอเมริกาแล่นเข้ามาในอ่าว เอโดะ มันไม่ใช่การมาเยือน แต่คือคำขาดปืนใหญ่บนเรือสามารถทำลายเมืองได้ในเวลาไม่นาน ขณะที่ญี่ปุ่นแทบไม่มีอะไรจะต่อกรนี่คือครั้งแรกที่ญี่ปุ่น เห็นชัดเจนว่าโลกภายนอกไปไกลแค่ไหนแล้ว รัฐบาลสับสนขุนนางแตก ความเห็นประชาชนหวาดกลัวสนธิสัญญาที่ตามมา ทำให้ญี่ปุ่นเสียเปรียบอย่างหนักทั้งด้านเศรษฐกิจและศักดิ์ศรีคนญี่ปุ่น เริ่มตั้งคำถามว่าการปิดประเทศที่เคยช่วยปกป้องกำลังกลายเป็นสิ่งที่ ทำให้ประเทศอ่อนแอหรือไม่คำถามนี้ทำลายความชอบธรรมของระบบโชกุนและเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ข้อ สี่ ปฏิวัติเมจิ การทุบอดีต เพื่อสร้างอนาคตญี่ปุ่นเลือกเส้นทางที่เจ็บปวด คือการยอมทำลายระบบเดิมของตัวเอง ชนชั้นซามูไรถูกยกเลิกดาบ ไม่ใช่สัญลักษณ์อำนาจอีกต่อไปทุกคน ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน มีการต่อต้านมีการสูญเสีย แต่รัฐบาลใหม่เชื่อว่าถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ ประเทศจะไม่รอดญี่ปุ่น ส่งคนไปเรียนต่างประเทศนำความรู้ด้านการทหาร การศึกษา อุตสาหกรรมกลับมาปรับใช้ไม่ใช่การลอกตะวันตกทั้งหมด แต่เลือกเฉพาะสิ่งที่ทำให้ชาติแข็งแรงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่สิบปีญี่ปุ่น กลายเป็นประเทศที่ทันโลก ข้อ ห้า บทเรียนที่หล่อหลอมญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบัน ญี่ปุ่นเรียนรู้จากอดีตว่าการปิดกั้นโลกนานเกินไปทำให้ประเทศล้าหลัง แต่การเปิดรับ โดยไม่ระวังก็อาจทำให้ประเทศสูญเสียตัวตนวัฒนธรรมญี่ปุ่น จึงพยายามรักษาแก่นขณะเดียวกัน ก็เรียนรู้จากโลกภายนอกวินัย ความรับผิดชอบการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ล้วนเกิดจากบทเรียนในอดีตญี่ปุ่นในวันนี้ไม่ใช่ประเทศที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นประเทศที่ผ่านความผิดพลาด และเลือกเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง